โดยปกตินะคะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องจะสามารถใช้ได้1ไลน์แต่สำหรับใครที่ใช้ Android อยู่สามารถมีไลน์ได้2บัญชีเลยนะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันค่ะ เดิมเครื่องนี้นะคะก็จะมีไลน์อยู่แล้วนะคะ1บัญชี อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอีก1บัญชีกันค่ะ ไปโคลนแอปกันก่อนนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมานะคะ หาคำว่าแอปค่ะ ตัวโคลนแอป เราต้องการสร้างแอป ไลน์ อีกบัญชีนะคะ แตะไปที่ ไลน์ ค่ะ สร้างแอปที่โคลน เรียบร้อยนะคะ กดกลับค่ะ นี่นะคะ ไลน์ อีกตัวมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สร้างบัญชีได้เลยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ ทีนี้การสร้างบัญชีนะคะ บัญชีใหม่ตัวนี้จะต้องไม่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับไลน์เดิมที่มีอยู่นะคะ หมายถึงเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลต้องคนละตัวกันเลยนะคะ อันนี้เราสมัครใช้งานใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์โทรซิม2นะคะ แต่ข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า 11 ปีนะคะ แต่ลูกศรค่ะ ตกลงค่ะ เดี๋ยวมันจะส่งรหัสไปที่เบอร์นะคะ อนุญาต สร้างบัญชีใหม่เลยค่ะ เราต้องการสร้างชื่อไลน์ว่าอะไรนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะ กดลูกศรถัดไปเลยค่ะ อันนี้เขาให้กำหนดรหัสผ่านนะคะ ก็สร้างไปเลยค่ะ กดถัดไปค่ะ กดถัดไป ยอมรับ ตกลง กดอนุญาต อนุญาต อนุญาต เปิดหน้าตั้งค่า อนุญาตค่ะ โอเค นี่นะคะ เห็นไหมคะ ลายใหม่มาแล้วนะคะ นี่ลายหนึ่งนะคะ ลายใหม่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีก อันนี้คือลายตัวแรกนะคะ คนละตัวกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์เรื่องใด สามารถพิมพ์คำไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบแล้วก็สอนวิธีการทำจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย